Chillwave Harmony Podcast บางครั้งความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ที่การได้นั่งฟังอะไรดีๆ ระหว่างทางด้วยกัน
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ CWH Harmony Podcast ฟุตบอล วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในกองหน้าดาวรุ่ง ที่ถูกจับตามองมากที่สุดในโลก และกลายมาเป็นความหวังใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชื่อของเขาคือเบนจามิน เซสโก กองหน้าทีมชาติสโลวีเนีย ผู้ถูกขนานนามว่าฮาลันเวอร์ชันยูไนเต็ด เส้นทางของเบนจามิน เซสโกน่าสนใจตั้งแต่วัยเด็ก เขาเกิดในปี สองพันสาม ที่ประเทศสโลวีเนีย ช่วงเวลานั้นวงการฟุตบอลสโลวีเนียยังไม่ใช่ชาติยักษ์ใหญ่ในยุโรป แต่สิ่งที่เด็กชายคนนี้มีคือความฝันและความมุ่งมั่น เขาเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่เล็กๆ ในสนามย่านชุมชน และค่อยๆ เติบโตขึ้น พร้อมกับความสูงที่พุ่งทะยาน จนเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น เขากลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่โดดเด่นเกินวัย ไม่ว่าจะเป็นการยืนตำแหน่ง การเล่นบอลกลางอากาศ หรือการใช้ความแข็งแรงเบียดสู้กับคู่แข่ง โดยความสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตร หลายคนอาจคิดว่าเขาคือกองหน้าร่างใหญ่ธรรมดาธรรมดาที่ใช้พละกำลังล้วนๆ แต่ไม่ใช่เลย เพราะสิ่งที่ทำให้เซสโก้พิเศษกว่าคนอื่น คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง ความเร็ว และความคล่องตัว เขาไม่ได้ช้าเหมือนกองหน้าตัวใหญ่ทั่วๆไป ตรงกันข้าม เขาสามารถวิ่งสปีดแซงกองหลัง และเคลื่อนที่หาพื้นที่ว่างได้อย่างชาญฉลาด สิ่งนี้เองที่ทำให้เขาแตกต่าง เส้นทางอาชีพเริ่มต้นจริง ๆ เมื่อเขาได้โอกาสย้ายเข้าสู่ระบบของ Red Bull Salzburg สโมสรที่ขึ้นชื่อเรื่องการปั้นดาวรุ่งมากมาย เช่น เออร์ลิง ฮาลันด์ ซาดิโอ มาเน่ และอีกหลายคนที่ต่อมาไปสร้างชื่อในเวทียุโรป ที่ซัลซ์บวก เซสโกได้พิสูจน์ตัวเอง ยิงประตูสำคัญหลายครั้ง จนทำให้ชื่อของเขาเริ่มเป็นที่พูดถึงในวงการสื่อ การเล่นที่ออสเตรียถือเป็นก้าวสำคัญ เพราะไม่ใช่แค่เขายิงประตูได้ แต่เขายังแสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะ ความเข้าใจเกม และสัญชาตญาณกองหน้าที่หายาก จากนั้นไม่นานเขาก็ก้าวสู่เวทีที่ใหญ่กว่าอย่างบุนเดสลีกากับ อาร์ บี ไลป์ซิกในเยอรมนี ลีกนี้เต็มไปด้วยการแข่งขันที่เข้มข้น และนี่คือเวทีที่ทำให้โลกฟุตบอลได้เห็นศักยภาพของเขาอย่างแท้จริง ที่ไลป์ซิกเขาไม่ได้เป็นแค่กองหน้าสำรอง แต่พัฒนาขึ้นจนกลายเป็นตัวเลือกที่สำคัญ การยิงประตูในเกมใหญ่ๆ ทำให้แฟนบอลเริ่มเปรียบเขากับเออร์ลิง ฮาลันด์ อดีตกองหน้าซัลซ์บวกที่กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ในพรีเมียร์ลีก หลายคนจึงเรียกเซสโก้ว่าฮาลันเวอร์ชันยูไนเต็ด เพราะทั้งคู่มีรูปร่างคล้ายกัน ความสูงใหญ่เหมือนกัน และสไตล์การเล่นที่ทรงพลังไม่แพ้กัน เมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหากองหน้าตัวเป้าที่สามารถเป็นอนาคตของสโมสรได้ เซสโก้คือชื่อที่อยู่ในลิสต์ทันที และในที่สุดยูไนเต็ดก็ตัดสินใจลงทุนครั้งใหญ่ ทุ่มเงินมหาศาลถึง เจ็ดสิบสี่ ล้านปอนด์เพื่อดึงเขามาสู่โอลด์แทรฟฟอร์ด การย้ายครั้งนี้ไม่ใช่แค่การซื้อนักเตะ แต่คือการส่งสัญญาณให้แฟนบอลรู้ว่าแมนยูพร้อมสร้างอนาคตใหม่ แฟนผีแดงทั่วโลกต่างคาดหวังว่าเขาจะเป็นตัวแทนในแดนหน้าที่จะพาทีมกลับไปอยู่ในระดับแถวหน้าของพรีเมียร์ลีกและยุโรปอีกครั้ง การเปิดตัวของเขาเต็มไปด้วยแสงสีและความยิ่งใหญ่ เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด สิ่งที่ทำให้เซสโก้น่าจับตาคือความหลากหลาย เขาไม่ได้เป็นแค่กองหน้าร่างสูงที่คอยโหม่ง แต่เขายังสามารถยิงไกล ใช้ความเร็วลากบอลหนีกองหลัง และเล่นบอลกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างลงตัว เขาไม่ใช่กองหน้าที่อยู่แต่ในกรอบเขตโทษ แต่พร้อมจะวิ่งหาช่อง ทำเกม และสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมด้วย นอกจากนี้เขายังมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่ง แม้อายุยังน้อย แต่ไม่หวั่นเกรงต่อแรงกดดันจากเกมใหญ่ ๆ และนี่คือสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการ เพราะการเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ง่ายเลย แต่เขามีบุคลิกที่พร้อมเผชิญกับมัน อนาคตของเขายังอีกยาวไกล และสิ่งที่แฟนบอลอยากเห็นคือ เขาจะสามารถพัฒนาไปถึงระดับไหน จะกลายเป็นกองหน้าที่ทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนตำนานเก่าๆ หรือจะเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ของแมนยู นี่คือเรื่องที่เราต้องติดตาม และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของเบนจามิน เซสโก เด็กหนุ่มจากสโลวีเนียที่กำลังเดินตามเส้นทางของตัวเอง เพื่อพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า เขาคือกองหน้าที่จะกลายเป็นตำนานคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด